สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ที่เขาเรียกกันว่าสามชาย ครับเรามาดูเนื้อหากันจะไม่ขอดูอย่างอื่น ดูเนื้อของหลวงพ่อ รูปหล่อองค์นี้ว่าทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกหรือไม่ เรื่องตำหนิใดๆเราจะไม่ขอเอ่ย เพราะตำหนินั้นทำได้ แต่เนื้อเก่าทำไม่ได้ ก็ยังทุกวันก็ยังมีเห็นเซียนหลายๆท่าน มาดูรูปพรรณสันฐานดูตำหนิดูตรงนู้นดูตรงนี้ เพราะว่าพระนี่คือเขาสร้างทุกยุคตั้งแต่หลวงพ่อเงินยังอยู่จนถึงมรณภาพ ก็ยังมีลูกศิษย์ของท่านได้สร้างขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาดูดูเนื้อว่าเนื้อของท่านเนี่ยทันที่ท่านปลุกเสกไหม เนื้อของรูปหล่อผสมโลหะเนี่ยเป็นเนื้อชนิดใดยุคไหนสมัยไหนที่เอามาหล่อ ไม่ใช่ไปดูตำหนิ ไปค้นคว้าหากันอยู่นั่นแหละตำหนิเนี่ยมันช่อเดียวกันมันยังไม่เหมือนกันเลย จะคล้ายๆกันที่เหมือนกันเลยก็เป็นแบบบางองค์เท่านั้นแหละ เหมือนจุดก็ไม่เหมือนจุด การชี้ตำหนินี่มันเป็นเลื่อนลอย คือถามว่าเซียนผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นเซียนนะ เพราะว่าถ้าเซียนนี่เขาก็ต้องดูที่มันมีเหตุผลมีความจริง อันนี้เหมือนกับมาพูดหลอกชาวบ้านให้ดูยากให้ค้นหาตำหนิตรงนั้นตรงนี้ ตำหนิไม่ใช่ ไม่ใช่หลักการที่ว่าจะมาดูพระว่าจะมีตรงนู้นไหมตรงนี้ไหม เพราะพระสร้างรูปหล่อโบราณนี้ก็สร้างหลายๆวัดอยู่ มีงานจะสร้างอะไร ก็หลวงพ่อเงินก็ไปสร้าง พระ รูปหล่อให้ญาติโยมที่มาช่วยทำบุญ กันอยู่ตลอด หรือถ้าไม่สร้าง วัดไหนจะจัดงานมีงานก่อสร้างใดๆก็มาขอ พระหลวงพ่อไปแจก ผู้ที่มีจิตศรัทธา ที่จะทำบุญกัน ครับก็มาดู เนื้อหา ที่ว่า ทันหลวงพ่อเงินหรือไม่ทัน ก็มาเปรียบเทียบกันดู เพราะว่าส่วนใหญ่พวกเซียนทั้งหลายก็ จะไม่ให้ดูเนื้อจะดูแต่ ตำหนิ ตรงนั้นตรงนี้เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันหรอกครับถ้าเหมือนกันน่ะเป็น เหมือนกันเป๊ะเลยต้องระวังเลยว่าเป็นพระ สร้างขึ้นมา เลียนแบบกัน ครับก็ชมดูครับ ครับนี่ครับ เมื่อกี้เราก็มาขยายกันดู นี่ครับ เนื้อก็จะเป็นตามดตาแมง เป็นตัวหนอน ที่เซียนเขาว่าเป็นตาข่ายเป็นตามุ้ง แต่ผมเองก็จะเรียกเป็นตามดตาแมง หรือว่าเป็นตัวหนอนแบบนี้เป็น คล้าย กับ เปลือกไม้ ที่ต้นยังอ่อนไป จนกระทั่งต้นแก่ โดนหนอนชอนชัยไปเรื่อยๆ เนี่ยท่านสังเกตดูเนื้อครับ จะแตกลายถ้ายิ่งนาน ร้อยกว่าปี ทันยุคก็จะเป็นแบบนี้ ยิ่งนานยิ่งแตกละเอียด เป็นดั่งตัวหนอนชอนชัยไป ทุก ทั่วองค์ ดูสังคติก็ยัง เป็นร่องรอย แต่โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อ สามสิบสี่สิบ ปีก็จะแตกแบบนี้ครับ แต่ว่า จะ ตื้น ก็วัดระดับกันดูได้ว่าเอาพระร้อยกว่าปีกับพระ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีก็มาเปรียบเทียบกันได้ เพราะมันก็จะ แตกไม่มากไม่ลึกถึงขนาดนี้ จุดสำคัญของพระรูปหล่อ โลหะนี่ก็ต้องดู ผิว เนื้อของพระว่าจะแตกน้อยแตกมากแตกลึกแค่ไหน ไม่ใช่ว่าจะตึงอย่าง พวกเซียนมาอุปโลกขึ้นว่าจะต้องตึงตรงนั้นตึงตรงนี้คมอย่างนั้นมีจุดตำหนิตรงนั้นตรงนี้ ตรงนั้นน่ะคือมันแบบเหมือนกับว่า ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เนี่ยลองดูเนี่ย ถ้าเนื้อแบบเนี้ยเนื้อตึงอย่างเงี้ย มันจะเก่าได้ยังไงพระ พระเก่าก็ต้อง เนื้อก็ต้องเหี่ยวย่นเป็นธรรมดา แต่จะมากจะน้อยนั้นก็อยู่ที่อายุสังเกตได้ มันจะสังเกตได้ง่ายกว่า เนี่ยดูไม่ยากพระมีโทรศัพท์เครื่องเดียว ดูเป็นพื้นฐานเราไม่ได้ตัดสินว่า จะต้องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามั่นใจเมื่อใดอย่างองค์เนี้ยผมตัดสินเลยว่า เป็นพระทันยุคร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องไปตรวจทางวิทยาศาสตร์เราต้องยอมรับยอมตรวจ ทุกสถานที่ ที่เขาจะตรวจได้เป็นหลักวิทยาศาสตร์ จะตรวจดูเนื้อตรวจดูโลหะ หรือว่า รอยเหี่ยวย่นต่างๆส่วนผสมต่างๆของแต่ละยุค ที่ท่านได้สร้างมายุคก่อน สองพันห้าร้อย หรือว่ายุคหลัง สองพันห้าร้อย ก็จะพิสูจน์ได้ ในหลักวิทยาศาสตร์ แต่พระของเซียน ไม่เชื่อวิทยาศาสตร์ ถ้าไม่เชื่อวิทยาศาสตร์แล้วท่านจะเชื่ออะไร ทั่วโลกเขาเชื่อกันหมด หรือว่าพระที่ท่านปล่อยไป ให้เขาเช่าไปนั้นเป็นพระที่ ไม่ถึงยุคกลัววิทยาศาสตร์เพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยตรวจเมื่อไรก็ เป็นผล แห่งความจริง เพราะว่าเขาตรวจได้ทุกอนู เนี่ยเนื้ออย่างนี้ เขาก็ไม่ให้ดู เนื้อที่แท้จริง ทำมาเหมือน พระที่โดนแกล้งโดนตอกโดนน้ำยา แต่เนื้อจะเหี่ยวย่นก็ไม่เห็น ไม่ยอมถ่ายให้เห็น ก็ไม่ใช่พระปลอมครับแต่ว่าเป็นพระไม่ทันยุคครับเนื้ออย่างเงี้ย ก็เป็นพระของเซียนทั้งนั้น เนี่ยเนื้อทันยุคต้องอย่างนี้ แตก แตกลาย ลึก เนี่ยแบบนี้ทันไหมไม่มีแตกไม่มีตัวหนอน ไม่มีตามดเลย เนี่ย พระเซียนทั้งนั้นเนี่ย ที่เอามาไล่ไล่ไล่กันเนี่ย ทำไมไม่ให้ดูเนื้อไม่ขยายเนื้อให้ดู เรามาขยายแล้วก็ยังไม่เห็น เนื้อยังตึงเปี้ยอยู่แล้วก็ พวกเซียนทั้งหลายก็จะบอกว่า พระแท้ทันยุคต้อง ต้องเนื้อตึงเนื้อชายจีวรต้องคมอย่างนั้นคมอย่างนี้ คือมันไร้สาระจริงๆเนี่ยพระองค์นี้เนี่ย ขาวๆนั่นเขียวๆนั่นคืออะไรรู้ไหม คัดโซที่ขัดพระขัดจนเงาวับเมื่อยี่สิบปีก่อน เพราะว่าเขาไม่ได้คิดเล่นพระเล่นราคาอะไร พระชาวบ้านเขาก็ขัดให้สวยอย่างเดียว แต่ว่าขัดแล้วก็ยังดูเนื้อยัง มีเส้นมีสาย เป็นตัวหนอนชอนชัยไปทั่ว เนี่ย มันมันผิด แตกต่างกัน ทั่วองค์ แต่ถ้าเป็นพระ ของเซียนเนี่ยที่ออกมาเนี่ย เก่า หรือว่าใหม่ พระแบบเนี้ยลองทำ พระใหม่ให้มีลายแบบนี้มาดูสิเนี่ย เนี่ย ทำพระใหม่ให้ขึ้นตัวหนอนขึ้นตัวตามดชอนชัยเนี่ยอย่างเงี้ย คนเกินอย่างเงี้ย เนี่ยลองทำมาให้ดูที่พระใหม่ทำแบบนี้ทำได้ไหม ถึงจะใช้น้ำยาถึงจะ ทำ ใช้สารเคมีขนาดไหนก็ทำไม่ได้อย่างนี้หรอกลองทำให้ดูสักองค์ที่ว่าพระเก่าต้องเนื้อตึง ต้อง จีวรต้องคมต้องอย่างนั้นอย่างนี้ มันพูดเหมือนก็เด็กไร้เดียงสา ลองทำให้ดูที่ว่าพระใหม่ทำให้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 มันเป็นแบบเนี้ย ก็ไม่ได้ว่าทุกคนนะพวกเซียนนะเพราะไอ้พวกเซียนไร้เดียงสามันก็เยอะ มีทั้ง รุ่นเดอะรุ่นลูกรุ่นหลาน ออกมากันพูดตามๆกันไปว่าพระ ทันยุคต้องเนื้อตึง จีวรต้องคมอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมีตำหนิตรงนั้นตรงนี้ มัน ไม่ สมกับคำที่เขาเรียกว่าเซียนนะ มันเซียนอะไรเซียนเซียนพระหรือเซียน เซียนอะไร บอกว่ามีแบบนี้เหมือนแบบนี้จะซื้ออย่างเดียว จะบอกขายก็กลัวโดนจับเหมือนกับ ดิไอคอนแบบนี้เหรอโฆษณาชวนเชื่อ แล้วก็ ไม่กล้า บอกว่าจะซื้อ จะขาย ไม่กล้าบอกว่าจะขายจะซื้ออย่างเดียว แต่จริงๆแล้วก็ไม่ซื้อ เขานำกันไปเยอะแยะขนกันไปหมดบ้านหมดช่องเอาไปให้ชมให้ดู ส่องวางส่องวางแล้วก็ไอ้ที่ส่องแล้วว่า หนีไม่พ้น ก็ไม่ได้ซื้อจริง ซื้อแต่ซื้อถูก พระระดับล้านนี่ซื้อระดับพัน นี่มันก็เข้าข่ายหลอกลวงอยู่เหมือนกัน อย่างนี้ถ้ามีคนรวมรวมตัวร้องเรียนกันก็ น่าจะมีความผิดแบบ ดิไอคอน ครับก็ชมชมกันดูว่าพระเนี่ยเนื้อแบบนี้ กับเนื้อแบบเนี้ยอันไหนเป็นพระเก่า ลองไปถามเด็กดูก็ได้เนี่ย ไม่ต้องไปถาม เซียนพวกนั้นหรอก ใครก็ดูรู้ว่าเนื้ออย่างเงี้ย พระรุ่นไหนมันเก่ากว่ากัน ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ